สวัสดีค่ะ Songkhla1 Station วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนบ้านขนุน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1ค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการต่อยอดการเกษตร สู่อาชีพสำหรับนักเรียนในชุมชนค่ะ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการรัศราแสงจันทร์สิริค่ะ คุณครูและนักเรียนต่างร่วมกันดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในส่วนของด้านอาชีพ มีทั้งเรื่องของการปลูกผักสวนครัวนะ การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ การเพาะเห็ดนางฟ้า แล้วก็การทำขนมค่ะ นักเรียนที่นี่ทุกคนมีความสนใจใฝ่เรียนรู้ ตามไปดูผลงานของนักเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศกิจกรรมโดยรวมของโรงเรียนบ้านขนุนค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจผลงานของนักเรียนสามารถติดต่อได้ที่ผู้อำนวยการรัศราแสงจันทร์สิริ ที่นี่ยินดีต้อนรับผู้มาเยือนตลอดเวลาค่ะ Songkhla1Station ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ